ก็มีลูกซองของเรา นายมี ซอมบี้ของนาย
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง
สวัสดีทุกคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตในการต่อดู YouTube นะครับ ผม beartoon Lengame วันนี้อยู่ใน seven days to die alpha 19 อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมอยู่หน้าตึก Dump and Lung Coal Mining นะครับ ซึ่งมันก็อยู่ใกล้กับบ้านผมเลย ผมเลยอยากจะมาเคลียร์ก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขอดู map ก่อน อันนี้น่าจะเป็น ปั๊มน้ำนะ คือผมอยากได้อาหารแต่ผมไม่รู้ต้องไปไหนไง นี่ล็อกสงสัยผมคิดว่านะน่าจะขึ้นมาถึง ทางสุดท้ายน่าจะขึ้นมาบ้านนี้นะครับ โอเค ไป เคลียร์กันดูเผื่อฟุกอาจจะเจออาหารเยอะก็ได้ คือหลักๆผมอยากได้ซีดมากเลยตอนนี้ จะบอกว่า แก๊งซอมบี้แล้วนั่นนะ เออวะใช่ ช่างเถอะครับ เราไปตามทางของเราดีกว่าโอ้ยผมเพิ่งเห็นว่าผมโอ้อัพแล้วเหรอ ต้องอัพอันนี้ให้ได้เลเวลแปดโอเค ไปก่อนครับเดี๋ยวแก๊งพี่บีเข้ามา จะกลายเป็นไม่ได้เข้าอีก เอ๊ เดี๋ยวนะผมสลับที่หรือเปล่า ล่วงอีกไหมเนี่ยช่วงนี้หลอน ขึ้นที่สูงแล้วล่วงจริง ด้วยครับพี่น้อง โอ้โห มันจะขยันทำให้ผมหล่นไปถึงไหน เดี๋ยวนะผมเหมือนเห็นตะกี้ใช่ผมเห็น ไหน โอ้โอ้ เขาซ่อนมีคนซ่อนของไม่เนียน โอ้มันมีแต่น้ำ น้ำเน่าอ่ะมันไม่ใช่ไวน์ด้วยซ้ำอ่ะ ข้างๆนี่มัน แก๊งเว็บซอมบี้เมื่อกี้มันตีใหญ่เลยครับผม ลองขึ้นไปไม่มีอะไรนะ แต่ผมเห็นมุมยิงหัวครับ เอาแล้วเอาแล้ว ยิงหัวครับ ปุ๊บนี่ พอกลางคืนแล้วมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นปะใช่ไหมเหมือนผมรู้สึกว่าเหมือนจะได้เพิ่มเป็นพันสามไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเค ไอ้ลังเบียร์ไอ้ถังเบียร์นี่คือแทบไม่ต้องไปกดเลยมั้ง น้ำเน่าล้วนๆเลยครับ เออ เหมือนผมมาเก็บน้ำเน่าแต่แต่น้ำเน่ามันก็ดีนะเอาไปต้มเป็นน้ำกินได้ ผมเพิ่งเห็นข้างบน ไปยังไงอะครับข้างบน เออเดี๋ยวผมลองไปดูซิ น่าจะขึ้นเหล็กนั้นได้นะผมว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยว ผมยังไม่อยากวิ่ง แต่ผมก็ จ้ำเลย พามพามพาม นี่ มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ยข้างบนมีของโอ้โหเนียนว่ะ มีคนเนียนครับ เนียนอ่ะบอกเลยเอ้ย แล้วผมจะขึ้นยังไงวะถ้ามันติดอย่างนี้ เออ ฮัลโหล คุณทำอะไรเนี่ยแผนที่นี้ โอ้โห อะไรกันนี่แล้วผมจะไปยังไงวะเนี่ย ฮัลโหล โอเค ได้อยู่ เฮ้ย อืม ไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะได้ของนี้ ก็คือลงไป ความรู้สึก เหมือนชีวิตจะไม่ค่อยปลอดภัย ไปได้ไหมวะ โอ้ my god หนึ่งพันเลยเหรอ มีอะไรไหม หนึ่งพัน ผมว่า คือมันน่าจะเน้นเรื่องแร่มากกว่าของกินนะครับตอนนี้ โอ้โห โคล้วนๆเลยครับเหมืองโคของจริงครับ ผมติดอะไรวะเนี่ย ฮัลโหล โอเค โอ้โหล็อก เข้ายังไงอ่ะ เอียวเหรอ โอ้เมื่อไหร่พังอ่ะ อะไรวะน่ะ ไม่มีแล้วเหรอทางเข้าเนี่ย สามร้อย ไม่ไม่เหนือบ่าฝ่าแรงสักเท่าไหร่นะครับถ้าสามร้อย โอ้ อะไรวะ อ๋อ มันมีทางมาเหรอ หรือยังไงครับเนี่ย เออว่ะมันมีทางมานี่หว่า เร็วเด็ตีทางนี้เด็ เออ เหมือนมันมีทางมาเลย เร็วๆวิ่งไปไหนของพี่แกอะ ทางนี้ฮัลโหล โอ้ เออ ข้างบน ที่ไหนวะ อ๋อมันมีทางเข้าข้างบน ใช่ไหม ไปดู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  อย่างนี้ต้องพิสูจน์ ไปทางไหนที่มัน ไป ไง มีรูเข้าข้างบนเอาโหหิวอีกแล้ว ผมว่าผมตายเพราะหิวเนี่ยแหละครับ อ๋อมันทางทางกลับนี่หว่าใช่ปะ เออ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นทางกลับครับ ผม โหมันมีตัวนี้ด้วยเหรอ ติดหายแล้ว โอ้โห ว่า เฮ้ยสุดยอด โอ้โคล้วนๆเลยครับผม คือโคเยอะมากครับเนี่ย อ๋อมันคือทางไปต่อใช่ปะ เฮ้ยถ้าที่ผมดูคือคือเราต้องมาจากทางนี้อยู่แล้วครับเนี่ยดูดิ เออ วาย วายตัวเธอ นี่พังแล้ว อืม เหมือนเรา เราเล่นทางลัดมาเลย จึ้ง โอ้ จึ๊ก ไม่ตาย ล้มซะ จึ๊ก ตาย อ่ามันมีสิ่งที่น่างัดคืออันนี้นะครับ มันน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ น่าสนใจ สรุปคือ อารมณ์เหมือนทางลัดเลยนะ แต่ก็ไม่ใช่ลัด นึกออกไหม เหมือนจะทางลัดแต่ไม่ได้ลัด เออ ต้องบอกนะ ต้องมีอยู่แถวนี้อีกแน่นอน โดยเฉพาะข้างหน้าที่มันยืนหัวขาวๆอยู่ ก็อะไรวะ อ๋อ ไอไอไอคนใส่หู What เกลียด เกลียดมากเลยการยืนคอเอียงแล้วยิงยังไงก็ไม่โดนอย่างเงี้ย มันโกงกันชัดๆเลย เดี๋ยวนี้ธนูแรงครับผม ยังไม่กล้าเปิดนะครับ เอาไว้ เคลียร์ก่อนแล้วค่อยเปิด มีกล่อง กล่องสมบัติ แต่ตอนเนี้ยมีใครอยู่เปล่า ไม่ค่อยรู้สึก ไม่ไม่ค่อยจะรู้สึกดีเลยนะครับ การที่ได้เห็นอะไรเยอะๆ ไอ้คอนซีดเย้ นี่แหละที่ผมหามานาน ดันมาเจอในเหมือง What the hell โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ เกือบพลาด โอ้ แรงนะเนี่ย stamina cost ทุบทีหัวแบะ คนอยู่ข้างบนหัวผม เออ หมวกนี้ผมได้มารอบที่แล้วยังไม่ได้สนใจเลย เฮ้ย เอาแล้ว กำลังขึ้นไปเผชิญกับความเป็นจริงแล้ว ไม่สามารถย่องได้นะครับ อ้าวจบ What ถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆก็มันต้องมาโผล่บ้านหลังเล็กโอ้โหแล้วมันจบแล้วครับ แค่เนี้ย ได้เฮล กลับบ้านไปเก็บของรอบนึง ก็เดี๋ยวหาแหล่งที่ใหม่แล้วกันว่าเราจะไปฟาร์มกันตรงไหนดีกว่า เอาที่แบบมันน่าจะมีอาหารบ้างอะแต่ว่าตอนนี้ผมได้ corn seed มาด้วยนะ ข้าวโพดผมทำอะไรกับมันได้มั่งนอกจาก cornmeal เนี่ย ตามหลักคือผมทำพวกนี้ได้ถูกไหม ผมก็ยังขาดหัวมันอยู่ดีอ่ะเออวะ อะไรวะเนี่ย คือทั้งหมดทั้งมวลคือผมต้องการมันนะครับเนี่ยตอนนี้ พี่หมีว่ะ พี่หมีว่ะเฮ้ย ต้องจัดพี่หมีแล้วแหละผมว่า แต่ก่อนจัดพี่หมีอ่ะเอาผู้หญิงคนนี้ก่อน ตัวเธอมีอะไรกับกับผมหรอ เอ้ย มา เอ้ย ออกยิงก่อนยิงก่อน เอ้ย เออหัวหายไปดิ พี่หมีเอ้ย เฮ้ยจะทำให้เนื้อลดลงไหมเนี่ยอืมเอา เจอพี่หมีแดนอีกแล้ว <laughs> พี่หมีแดนพี่หมีแดน ทอยเล็ต ร้านเกี่ยวกับส้วม King of Law ผมว่าหลังนี้ สามหลังติดแน่เลยครับ คุ้นๆครับคล้ายคลับคา แต่อันนั้นคืออะไรครับอืมเกี่ยวกับรถป่ะอันนั้นเออ อุปกรณ์เกี่ยวกับรถไม่น่าจะมีอาหารสักเท่าไหร่นะผมว่า โอเค อย่างน้อยผมก็มีเนื้อห้าสิบชิ้นละ ผมเข้าทางไหนวะ หลังนี้เข้าทางไหนครับเนี่ยมันต้องมีอะทางเข้าสักทาง ข้างหน้าไม่ใช่ เออหลังนี้ครับเข้าทางนี้ ทัวร์ครับรับประกัน ใหญ่โคตรโคตรสามหลังติดแน่นอน เคลียร์กันไปยาวๆครับวันนี้ โอ้ อะไรโอ้โห นี่ไง โอ้ มาชุดเนี่ย ไม่โดน แล้วพี่ท่านก็เลยลุกขึ้นมา ผมก็เลยแทงขาไปทีหนึ่ง ไม่ตายสักที โอ้โห น่าจะเป็นประชาสัมพันธ์นะครับเนี่ย ผมตายอยู่ตรงนี้คนเดียว น่าสงสาร จะมีอาหารไหมในนี้ <laughs> ไม่น่าจะมีใครเอาอาหารมาใส่ในส้วม แต่อยากได้ปืน เพราะในส้วมมันชอบมีปืนครับ ไม่รู้ทำไมเขาถึงชอบใส่ปืนไว้ในส้วมกัน โคตรงง มีเสียงอันนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย หลังมีอะไร เฮ้ย เฮ้ย กระสุนลูกซองแหละตัวเธอ โอเค ถือลูกซองไล่บวกแม่งเลยดีกว่าไหม น่าจะ น่าจะเร็วดี ผมว่านะ คือถ้า sneak ได้ก็ sneak อ่ะ เพราะลูกซองยิงช้ามาก แก้น้ำด้วย แก้หิวน้ำด้วย โอ้โห รู้แต่ว่าข้างหน้านี้น่าจะ มีของกินนะ ขอของกิน ที่ไม่ใช่แก้วน้ำมากิน โอ้ my god ไม่มีเลยครับผม ตึกนี้หมดแล้ว โอ้ โอ้โห ตู นี่แหละ ผ่านลูกตูก็เอา จัด เอา มันเลยไปปลุกอีกตัวเลยครับท่านผู้ชม ไม่ต้องอยู่แล้วเองอ่ะ โอ้ ไม่ได้เลยนะเนี่ย หมายความว่าไงครับ เราจะต้องมีเงินห้าสิบไม่ใช่ต้องมีเงินห้าพันจะได้ไม่ตก จากสิบห้าเมตรแล้วได้ damage โอ้โคตรประหลาด ข้างล่างเนี่ย มีอะไรกับผมเลยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ไหนวะอีแรง อีแรง ว่าผมไปเกียร์โอ้โห ร่วงครับ โอ้ย แต่ดูนู้น อยู่ไหนแล้วอีแรง โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออตายสักทีไอ้บ้าเอ้ย ไม่น่าจะยากเลยนะผม โอ้ได้โชเวล เลเวลหก พอดีเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมลงมาเอาของด้วยแล้วก็เดี๋ยวขึ้นข้างๆเอาไม่เป็นไร เฮ้ย มีอะไร คุยกันได้คุยกันได้ คุยกันได้คุยกันได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโอเค เออเดี๋ยว ตาย ยังคมอ่ะ บอกเลยนะจุดจุดนี้ ผมเอาต็อกติ๊กมาใช่ไหมโอ เค โอ้โหมันน้องนอนพับอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยอาหารกองอาหาร โอ้โห ขอเถอะ สุดยอด ยังวะโอ้โห อีกแม่งไงประชด โอเคเดี๋ยวเราขึ้นด้านข้างนะ จะได้เร็ว เพราะเรารู้แล้วว่ามันคือการไปโผล่ข้างหน้านั่นเอง ผมว่า ตอนแรกผมกำลังจะบอกว่ามันต้องเยอะ ไม่ได้เยอะเฉยๆมันนั่งรอผมเลยเนี่ย เอ้า ทำไมไม่โดนหัว เออ โอ้เยอะ เยอะด้วยดิ จะยิงยังไงให้โดนวะ โอ้โหแล้วข้างบน โอ้ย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 มาไงวะ เรามาเล่นบทบู๊กันดีกว่าวันนี้ เพื่อความสนุกสนาน มา เราจะมาเล่นสายบู๊กันดีกว่าอยากได้ลูกซองรัวจังจะได้เล่นสายบู๊จริงจัง เฮ้ยไม่เนียนไม่เนียนมีคนไม่เนียน กระสุนนี้เยอะจังวะ ก็คือ คือทางไปต่อใช่ไหม ผมเห็นยาเยอะมาก ผมงงว่าทางไหนคือทางไปต่อ ข้างหลังนี้ก็ป่าได้ด้วยหว่า เอ๊ะ ทางนั้นก็ไปได้ เดี๋ยว หรือว่าทางนี้มัน มันน่าจะ ทางลัดเปล่าวะ ผมเคยนะแบบ ไปไปเอาทางลัดหรือ ตรงนี้ก็ได้ ทำไมความรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยวะ มาที่นี่มันมีอะไรปลอดภัยกับเขาบ้างอะ จะร่วงไหม เดี๋ยว ที่อ้อมกัน มา บอกแล้วเราไม่สนงสนิกไม่ตรงไม่อะไรทั้งนั้นแล้ว บวก บวกยับยับ มีแปดสิบกว่านัดลูกซอง โอ้โหใช่จริงด้วยครับพี่น้อง มันคือทางลัดครับทางจบคือฝั่งนู้น เนี่ย มันคือทางขึ้นมาแล้วเนี่ย จริงด้วย เนี่ย อะไร เนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือทางขึ้นมาครับ คือผมต้องลงข้างล่างก่อนเว้ย นี่ถ้ากับว่าผมไปเคลียร์เลยแล้วนะเนี่ย เนี่ย นั่นคือทางจบครับ โอเคถ้างั้นเราจะไปตามทางที่เขาต้องการให้เราไปแล้วกันนะ ก็มีลูกซองของเรา นายมี ซอมบี้ของนาย น่าจะน้ำเน่าทั้งนั้นเลยอะ โอ้โห แหล่งรวมน้ำเน่าครับผม เนื้อเน่าอีกต่างหาก โอ้ยของเต็มครับ ต้องทำรถใหญ่ขึ้นแล้วจริงๆแหละผมว่านะ นะครับ วิ่งบวกแม่งเลย โอ้โห โอ้ย ตื่นไม้หมดเร็วๆ ต้องการ ทีเดียว เอาขยะได้ไหม ตังต้องเยอะ กระดาษไม่เอา โอ้มันเดี๋ยวนี้โอ้โหเขาทำเครื่องนี้ด้วยอ่ะ สุดยอดเลยว่ะ ทำดีโคตรเลยเดี๋ยวนี้ ซอมบี้น้อยมากเลยครับบ้านนี้ โอ้ ฟอกติว อย่างเยอะอะ อะไรวะ ทางไปต่อ เมื่อกี้ผมว่าผมกดได้เออ โอ้นี่ไงเซฟ ผมต้องเจอ จัดไป นี่ไงถ้าเกิดผมไม่ขึ้นไปเคลียร์ตะกี้มันต้องลงมาอยู่แล้วครับ เผอิญเนาะเผอิญดวงดีไป อ้อ ตบ เร็วอย่างเงี้ย เฮ้ยผ่านอยู่แล้ว นี่ไง โอ้โห จะเก็บไว้ในตู้เซฟทำไมวะ ฮะ ดังนั้นผมก็เปิดแล้วใช่ไหมยังเลย โอ้ นี่แหละ เด็ดโดน ไป ให้มันจบจบ มาให้เยอะมาทีเดียวให้เยอะ ไม่ต้องเสียงเยอะ เอาตัวเยอะไม่เอาเสียงเยอะ เอ้ย บวกให้ยับ บอกเลย เอาแต่ถ้วยทองยามองไม่ใช่แล้ว แค่ลูกซองกระสุนเยอะ ไม่ซีเรียสมันเหรอ นี่แหละ เฮ้ย pumpkin seed เมล็ดฟักทอง ดี ไม่ได้ไปปลูก ได้มีของกิน my god หายากเป๋งเลย ทางไปวะ ต้องมีซ่อนดิเออ เอ้ยนี่ไงเห็นป่ะ บวกไปเลยหลังจากเนี้ยถึงลูกซองผมเยอะ หลังจากนี้ผมจะเล่นสายบวก ไม่สนงสนิกแม่งแล้ว เอาหมดแล้ว แค่เนี้ย ฮัลโหล ไม่มีกรงไม่มีกล่องอะไรเยอะๆกับเขามั่งเหรอ อ๋อ นู่นไงกล่อง อ๋อเหรอ หาเฝ้ากล่อง จากมาก็มาไอ้น้อง โอ้โห หมากัดกำแพงครับผม สุดยอด เนี่ยมันไม่ไม่ไม่ให้ขึ้นมาก่อนเนี่ย ถ้าเกิดเราลักไก่ขึ้นทางนั้นก็คือ บินครับ ได้เห็นคนไทยบินได้แน่นอน อะไร อะไรวะเฮ้ย โอ้โห เอาแล้ว ผมว่าเอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห นึกว่ามันไม่มีแล้ว เอา เอาว่าว โอ้โห แรงจังวะลูกซอง สองนัดมอง มันซะไม่เมีย เขาเฝ้าอะไรกันไว้ บอกเขามานะ โอ้โห นี่คือทาง ขอบคุณครับ กำลังจะบอก โอ้โห นี่คือทางลัด หาย โอ้โห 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 มีทอง ไอ้ นี่แหละที่มันได้เรื่อง โอ้โห ผมละเซ็งกับไอ้พวกของพวกนี้จริงๆ โอเค เป้าหมายข้างหน้าตั้งต่อไปผมไม่แน่ใจว่าผม เดี๋ยวผมค่อยขับรถดูแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมอยากจะ ไอ้นี่ก่อนอ่ะ ให้เลเวลมันอัพจนสร้างมอเตอร์ไซค์ได้ก่อน จะได้ไปที่อื่นไกลขึ้น เพราะว่านี้เห็นปะ แค่บ้านหลังโง่ๆหลังนั้นอ่ะ ผมไม่สามารถเคลียร์ให้แบบว่าทั้งหมดได้ เพราะว่าของยังเก็บได้ไม่เต็มเลยอ่ะเนี่ย ไม่ใช่ไม่เต็ม ของยังล้นเลยครับผม คือควรที่จะได้เก็บได้แบบ เยอะกว่านี้ เออ ไม่งั้นผมก็ต้องไปเพิ่มมอดเพิ่มกระเป๋าอย่างเดียวนะครับ ก็โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหม ถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปผมด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งจะได้เป็นกำลังใจให้กับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผม ว้าวฮู้